ร่วมพิธีเปิดงานสุราษฎร์ธานีเมืองอัจฉริยะ สุราษฎร์ธานีสมาร์ทซิตี้ ในวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 นายอรัญ ยังกีเร รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เข้าร่วมพิธีเปิดงานสุราษฎร์ธานีเมืองอัจฉริยะ สุราษฎร์ธานีสมาร์ทซิตี้ โดยมีนายศักดาพร รัตนสุภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในพิธี ซึ่งภายในงานมีการจัดสัมมนาพร้อมการแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาประเทศไทยในระดับท้องถิ่นอย่างมีคุณภาพ และยั่งยืนก้าวสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะ จากนั้นมีการเยี่ยมชมบูธต่างๆภายในงาน เพื่อนำความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ มาปรับใช้ในการพัฒนาเมืองนาสารต่อไป ซึ่งงานสุราษฎร์ธานีเมืองอัจฉริยะ สุราษฎร์ธานีสมาร์ทซิตี้นี้ จัดขึ้นในวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคม 2565 ณ ห้องศรีวิชัย โรงแรมวังใต้ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนร่วมกันจัดนิทรรศการ ประชุมวิสาหกิจตลาดไนท์พลาซ่านาสาร วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 นางสุภมาศกุศลกำบล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เป็นประธานในการเปิดประชุมวิสาหกิจตลาดไนท์พลาซ่านาสาร โดยมีนายธงธวัฒน์ลูกรัก ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การประชุม อาทิเช่น ติดตามผลการปฏิบัติงานของวิสาหกิจชุมชนตลาดไนท์พลาซ่านาสารในรอบ1ปี การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระเบียบข้อบังคับของวิสาหกิจชุมชนตลาดไนท์พลาซ่านาสาร และพิจารณาดำเนินการคัดเลือกคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนตลาดไนท์พลาซ่านาสารชุดใหม่ ทั้งนี้เพื่อสุขอนามัยที่ดีของพี่น้องชาวนาสาร และเป็นการปรับปรุงตลาดไนท์พลาซ่านาสารให้ดียิ่งขึ้น โดยมีผู้ประกอบการพ่อค้า แม่ค้า ในตลาดไนท์พลาซ่าเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองนาสาร ประชุมการสำรวจข้อมูลการขจัดความยากจนผ่านระบบไทย QM ของเทศบาลเมืองนาสาร วันที่ 19 พฤษภาคม 2565 นายกัมปนาทกลิ่นสวคน นายอำเภอบ้านนาสาร เป็นประธานการประชุมการสำรวจข้อมูลการขจัดความยากจน ผ่านระบบไทย QM ในเขตเทศบาลเมืองนาสาร โดยมีนายชนวิทย์ตู้บันเทิง รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร ปลัดอำเภอ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อเป็นการเก็บฐานข้อมูลสำหรับภาครัฐนำไปใช้ในการประกอบการพิจารณา ให้การช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนเทศบาล 4 บ้านทุ่งคาเกลียน จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนประจำภาคเรียนที่ 1/2565 ในวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกา นางสุภมาศกุศลกำบท ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เข้าร่วมพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองได้ทราบแนวทางปฏิบัติร่วมกันระหว่างโรงเรียน นักเรียน และผู้ปกครอง ในการเปิดการเรียนการสอนแบบปกติ ออนไซต์ พร้อมทั้งร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่างๆ ทั้งนี้ในที่ประชุมได้ปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด